ปู่กราบนมัสการปู่
เจริญพรเลยจ้ะเจริญพร
<laughs> ปู่หมันบ่ปู่0770
ไม่หมาน แต่เอาตัวอื่นเอา50เยอะ
เหรอ
50เอา50มีใครถูกบ้างเปล่า
เงียบปู่เงียบเลย
เงียบ เงียบจิตนะ
ครับผม
มัน ไม่ถูกงานมันไม่ถูกงาน
ครับ
เดี๋ยวมันก็ดัง
ครับผม
เดี๋ยวงวดนี้ดังนะ
ข้าเจ้าขนของกำลังสิขนของกลับมาแล้วล่ะปู่
มันไม่ถูกงาน ใช่ โอ้เลขวิ่งนี่ไม่พลาดสักงวดเลยนะเนี่ยเข้ามา15
ครับ
งวดติดต่อกันเลยนะ
ครับผม
ไม่เคยรู้สักงวดเลยนะ
ครับเลขวิ่งนี่แม่นมากเลขจับคู่ก็แม่นคือเก่าล่ะปู่แม่นอยู่
งวดนี้กอดคอกันมาเลย0 กับ 7เลย
ครับผม เอาเมื่อนี้
อันนี้ก็จะปล่อยต่องวด
คลิปนี้ปู่จะให้เล่าบ่ปู่หรือให้
ให้แล้วใครยังไม่ปล่อย
โอ้ลาวตำลาววันที่ 22ครับไทยยัง
ไปลาวก่อน ลาววันที่ 22 วันศุกร์นะปล่อยไปลาวไปเรื่อยก่อน
ครับผม ครับ
ไม่รัดออกนอกที่เหรอ
แม่รัฐก็อยู่นี่แหละปู่แม่รัฐก็ แม่รัฐทักทายปู่เนี่ย
กราบนมัสการค่ะปู่ เฮ็ดงานอยู่ค่ะ
<laughs>
ไปเลยก็เลย
ปู่
เหตุงานอยู่สั่น
ไปสะดวก ไม่สะดวกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำงานอยู่ค่ะ
แม่ถามหาอยู่เฉยๆถามหาเฉยๆ
<laughs> ถามหาเฉยๆ
จ้า
อันนี้ก็จะปล่อยไว้ลาวไปลงนะช่อง ปล่อยหาไปรับไปนะ
ครับผม
เดี๋ยวมันก็ได้จนได้แล้วเดี๋ยวแม่นมาเรื่อยๆแล้วนะ
เขาเจ้ากำลังสิขนเขาเจ้ากำลังจะขนกลับมาหาเราปู่
ความ ใจเดี๋ยวมันก็มาไปนะแล้ว
ครับผม
คลิปสองคลิปเดี๋ยวก็มาแล้วนะ
ครับ
จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์เดี๋ยวก็มา ให้เราเข้าบ้างแล้วนะ
ครับปู่ให้เจ็ด
มันก็มาเลย
บนให้70กับ00ล่างให้50กับ89เนาะปู่เนาะ เมื่อวัน
ใช่
พุธที่ผ่านมา ฮะ
ยังไงก็เข้าให้เลขไปแค่นั้นไม่มีกระซื้อก็แล้วไปดิ
ครับผม หน่อยๆคู่หน่อยๆหางเนาะปู่
วันนี้ก็ไม่เยอะก็ จะให้เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมน้อยไม่ให้เยอะ
ครับผม
ก็ เยอะบ้างน้อยบ้างก็จะไปว่ากันนะ
ครับ
มันเป็นเลขคำนวณนะไม่ใช่เลขฝันเลขฝันแล้วก็เจาะจงเอาเลยตัดได้นี่มันเป็นเลขคำนวณแล้วก็อันนี้ก็ โอนเลขทูปมาดอกด้วยนะ
ครับแต่เลขคำนวณปู
จะพร้อมแล้วก็เลย
เลขปูเลขคำนวณปูน้อยตัวดีเด้อปู
เป็นเลขคำนวณแต่
น้อยๆอย่างนี้แหละ
เพราะว่าตัดมาแล้วไงตัดมาแล้วตัดทิ้งออกไปหมดแล้วไง
ครับ
ตัดทิ้งออกไปหมดแล้วเอาเลขที่น่าจะมาเลยก็ถึงเน้นล่างบนได้เลยนะ770บางทีมันเน้นทั้งล่างเลยนะ
ครับผม
เน้นล่างแต่ในบางทีมันก็เขียนผิด น้ำในหูไม่เท่ากันมันอื้อไงมันก็มึนหมดเลยลงไปกลับไปกลับมาสับไปผิดบางทีก็ผิด เทลงสองคลิปไม่เหมือนกันครับ
<laughs>
มันมึนเนี่ยมันมึนหูน้ำหูไม่เท่ากันมันอื้ออาอื้ออา
ครับ หาปู่วันนี้จะวิ่งตัวไหนปู่
อันนี้ก็ วันนี้จะปล่อยเลขวิ่งเลขแล่นเนี่ยสองตัวเหมือนเดิมแล้วนะ
ครับ
ปล่อย1 กับ 3
วิ่ง หนึ่งวิ่งสามเนาะปู่
นะ
ครับ
จับคู่
จับคู่
จับคู่8 3 0
8 3 0
7 3 7
7 3 7ครับผม
5 9 3
5 9 3ครับผม
นี้แค่นั้นตัดเล่นสองตัว
ครับ
ล่าง18
ล่าง
จ้ะ
18มันบ่ปู
18
ครับ
87
87
93
93
บน
บน
59
59
37
37
03
03
แถม4ตัวไปเบอร์หนึ่งพิเศษ
ครับ
18
18
30
30
โอเคมีแค่นี้นะมีแค่นี้
มีแค่นี้โอ้ปูคำนวณได้หน่อยดีเว้ย อาจารย์แต่ผมเห็นมาหลายๆอาจารย์มีตั้งแต่บักเยอะๆทั้งนั้นเลยปูมีของปู่พิษณุโลกนี่แหละน้อยตัวดีจังเลย
มีเยอะ นี่ยังไงเยอะนะเดี๋ยว ยิ่งแม่นยิ่งน้อยลงเรื่อยนะ
ครับผม
ถ้าแม่นนะ น้อยลงเรื่อยไม่ต้องกลัวไม่มีการเพิ่มนะ
หาปูขีดเส้นใต้ตัวไหนปู
รับประกัน รับประกันคุณภาพเลย
ครับ
ขีดเส้นใต้ก็ตัวบนนี่เลยนะ830นี่เลยนะ
830
3 5 5 9 3นะ
593ครับ
อะไรสองตัวก็น่าจะมาแล้ว81เนี่ยล่างเนี่ยนะ
ครับ81
81 95นะบนเนี่ยนะน่าจะมา
9 ครับผม
แต่ก็เล่นหมดทุกตัวนั่นแหละนะกันไว้นะ
ครับมันก็ไม่เยอะเนาะปู่เนาะมันก็ไม่เยอะเนาะ
บาทสองบาทก็ใส่ไป ใช่ พอแยกได้เนี่ยดูจะมาถ้ามันมาหน้าเลยเนี่ย81เนี่ยนะถ้ามาล่างเลย
ครับผม
นะ อย่าง95เนี่ยมามันก็จะมาบนนะแต่มันมี5995เลยมันจุดเลขทูปได้3ไอ้593เลขคำนวณเราก็ได้95เหมือนกัน
ครับผม
ก็เลย เอามันมาแสดงด้วยกันเลยเพื่อ อาจจะเน้น95เลยนะ95กับ18นี่เลยนะ
ครับโอ้เลขถูกปูนี่
งามาสุดๆเลย
เลขถูกปูเคยแม่นเด้อปูเด้อ
งามาสุดๆเลยนะเวลามันมาตรงก็เลขคำนวณเลยนะ
ครับผม
เลขคำนวณก็ได้95จุดทูปก็ได้9
593
5 5 5 9 3เลย
ครับ
มาตรงเลขคำนวณเลยนะ ก็ฝาก FC ไปเนาะ งวดนี้ถ้าเข้าบ้างก็อย่าลืมแทงหลวงพ่อวังเด้อหลวงปู่วังเด้อ
<laughs>
ผ่านพ่อเฮฮามา
ครับ
มันจะได้กระเตื้องกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะ คนที่ชอบเลขวิ่งเลขวิ่งบอกว่าศูนย์มา1,000,000%นะให้ไปก็เงียบกันติ๊บ
<laughs>
บอกว่าศูนย์เนี่ยสั่งขนมกินได้เลยสั่งขนมเชื่อเลยมาล่างด้วยนะ
ครับ
มาล่างด้วยให้ไปยัน00เนี่ยนะพ่อเฮฮานะ
ครับผม
ศูนย์มาแน่นอนล่างเนี่ยอย่างว่างวดนี้
ครับผม
ถ้ามาก็หนึ่งเนี่ยมาถ้ามานะมาก็ล่างเลยนะ
ครับผม
น่าจะมา
ครับ
18เลยนะ9559ก็เล่นกันไป
ครับผม
ติดตามพ่อหาไม่รับไป
ครับ
ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับ
ก็ติดตามกันดูก็ดูเกือบทุกคลิปนะ เดี๋ยวดูแล้วมันเยอะแล้วมัน
ครับ
แต่เราก็ทำของเราไว้ก่อนทำของเราแล้วก็ดูคนอื่นประกอบไป
ครับผม หาปูท้ายคลิปแล้วปู
ประกอบว่าใคร ถ่ายคลิปแล้วก็กับ FC ทุกคนเนี่ยนะที่ดูปู่อยู่เนี่ยก็ยังไม่ได้พูดทุกคลิปเลยเนาะ ให้ติดตามพ่อเฮฮาไม่รักไปนะกดไลค์กดแชร์ให้กัน ลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ จะได้มีงานการทำขอให้โชคดีมีชัยทุกคนทุกภาพร่างกายแข็งแรงเลยนะอย่าเจ็บอย่าไข้กัน มันทองไหลมาน่าจาริติเลยนะจะเดินทางไปเนี่ยมาได้ก็ขอคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเนี่ยเนาะ เราก็จะพอเวลามาละพาเลยเราไปก็เจ็บเบียดเบียนเลยนะเนาะก็ สาธุเลยเนาะเจริญพร
กราบนมัสการปู่